สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าๆลุงๆ ชาวไทยชาวลาว สาวๆที่อยู่ต่างแดนที่ไปกับสามีเนาะค่ะนะ เอาเว้าเข้าเรื่องเลยเนาะ โอ้ยมื้อนี้ก็ขออนุญาตนะคะ แต่งตัวบ่สุภาพปานใดอะ ฮ้อนค่ะ ฮ้อน เพิ่งอาบน้ำแล้วค่ะ กรุงเทพฯฮ้อนคักอีหลีเด้อค่ะ คันอยู่เมืองนอกก็อยากไปอยู่แต่น้ำฮ้อนนี่แหละ คันไปอยู่เมืองนอกแล้วก็คิดพ้อว่าบ่มีแนวกินเลยอยากอยู่เมืองไทยนี่แหละค่ะ <laughs> เข้าเรื่องแล้วเนาะ มาฮอดตอน EP5 นี่ ยายสิเว้าเรื่องพ่อใหญ่ ลาวเว้าว่า ใช่ลูกผมหรือเปล่าพะนะ พอยายบอกว่าที่รักหนูท้องนะ ลาวก็ขวมขาขวมย้วยไป ใช่ลูกผมหรือเปล่าพะนะ ถิ่มทวนไว้ ลาวก็ไปเฮ็ดงานลาว ยายก็ เออ แปลกเนาะพ่อใหญ่อันนี้ มึง คิดในใจสิแก้แค้น ยายบ่เครียดบ่ขมบ่รู้สึกโกรธเคืองบ่ฮ้อนบ่ฮูมหยัง เพราะว่าร้อยทั้งร้อย หมื่นทั้งหมื่น แสนทั้งแสน ยายบ่ได้ไปนอนนำผู้ใด ผัวเดียวเมียเดียวกับลาวนั่นล่ะ แล้วอย่างหนึ่ง บ่ได้คิดร้ายอิหยังกับลาว เพราะว่ายายรอวันล้างแค้น ทุกมื้อนี้ล้างแค้นกันอยู่เด้ <laughs> แล้วยายก็คิดฮึบๆอยู่ในใจ พี่น้องเฮา เฮาบ่มีพฤติกรรมบ่ดี เฮาบ่ได้นอกใจนะ ม่วนอยู่ในใจฮึบๆนี่ล่ะ บ่ได้ว่าไปเคืองไปโกรธลาวดอก บัดนี้ก็ท้องมาแล้วยายก็เบิ่งอาการของเจ้าของเนาะ เพราะว่ายายท้องตอนนั้นน่ะ อายุได้ 42 เฒ่าแล้วเด้ อยู่กับลาวมา 5 ปีกว่าเกือบ 6 ปี แล้วก็พ่อใหญ่นั่นอายุ 48 ยายก็ย้านมันหลูมันห่วงเนาะ เบิ่งอาการ พอเข้าเดือนที่ 3 ที่ 2 9 สัปดาห์ ยายเลยไปฝากท้อง ไปฝากท้องราชวิถี โรงพยาบาลราชวิถี พ่อใหญ่ลาวก็บ่เว้าบ่หยังดอกว่าเจ้าสิไปไสมาไส โรงพยาบาลใดดีบ่ดีลาวบ่ฮู้ ลาวว่าเจ้าอยู่นี่เจ้าสิรู้ดีที่สุด ลาวก็เคารพการตัดสินใจของเฮาว่าไปไสมาไส เฮาน่ะด้วยความที่สมัยเฮ็ดงานแรงงานเนาะ เฒ่าแก่เฮาก็เฮ็ดประกันสังคมมาที่โรงพยาบาลราชวิถี การเจ็บป่วยรักษา เฮาก็มานี่ เฮาก็คุ้นแต่นี่เนาะ มีประวัติอยู่นี่แล้ว ก็มาฝากท้อง พยาบาลเพิ่นก็มาสอบประวัติ ท้อง 9 สัปดาห์ 10 สัปดาห์จะมาฝากท้อง อายุ 42 แล้วจะมีท้องปล่อยให้ท้องทำไม วะนะ <laughs> วันนี้แล้วลูกอ่ะเกิดมาจะเป็นพิการนะไม่สมประกอบจะเป็นภาระสังคมมานะค่ะว่าซั่นยายก็ยิ้มค่ะเพราะว่า ยาย ใส่นามสกุลนั่น เจ้าของเขาก็นึกว่าเป็นแรงงานต่างจังหวัดธรรมดาเพราะว่าในห้องฝากท้องนั่น โซนนั่นสิมีอันแรงงานชาวไทย ชาวพม่า บ้านเฮานั่นล่ะเพราะว่าเจ้านายเขาเจ้าก็เฮ็ดประกันสังคมให้เนาะก็ไปโรงพยาบาลนั่นของ เอกชนนั่นล่ะโอ้ยของรัฐบาล วันนี้อันยายก็ค่ะ แล้วจะมีตังตรวจเลือดไหมว่าซั่นว่า3 เดือนเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้านั้นมาตรวจเลือดนะว่าซั่นจ้าว่าซั่นแล้ว4 เดือนกว่าเนี่ยต้องเจาะน้ำคร่ำไหม มีค่าใช้จ่ายเยอะนะว่าซั่นก็ว่าค่ะว่าซั่น มันก็ยิ้มแม่ก็มันก็เป็นขั้นตอนของหมอเขาสิสอบประวัติเนาะเขาก็สิบอกดูแลกันไปมันสิมีค่าใช้จ่ายบางคนเขาก็ต้องหามาไว้สำรองเนาะเขาก็เข้าใจ บัดนี้ก็ยายก็ตรวจเลือดตรวจเลือดผ่านมันก็บ่ได้มันก็ได้แค่50-50ได้เลือดว่าเฮาบ่มีลูกบ่เป็นดาวบ่เป็นหยังบ่ผิดปกติบัดนี้เพื่อความแม่นยำ 99.9% ก็คือเจาะน้ำคร่ำเพราะว่าเฮาอายุหลายแล้วหมอต้องจับตรวจคันบ่ตรวจนี่ก็ แล้วแต่เฮาคือเก่าแต่ว่าเฮาก็อยากตามขั้นตอนหมอเชื่อเขานั่นล่ะ เขาว่าคันอายุหลายแล้วเด็กสิบ่สมบูรณ์เจาะน้ำคร่ำได้ก็ตรวจโครโมโซมมันก็สิ เฮาก็สิมาแก้ไขได้ว่าซั่นแล้วว่าเด็กน้อยพิการก็สิบ่ได้เป็นภาระสังคมพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วก็สิเดี๋ยวออกว่านะ โอ้พี่น้องเอ้ยยายไปเจาะน้องคำอะหมอให้เอากับเพื่อนไปนำบ่มีเพื่อนเอาลูกไผ่ไป ก็แม่พาแม่ไปลูกหลาว่างบ่ว่าซั่นหนูลางานไปก็ได้แม่ว่าซั่นก็ให้ลูกไผ่ลางานก็ให้ค่าเสียเวลาลูกนั่นล่ะ บัดนี้ก็เจาะแล้วก็ฟังผล1 เดือน ก็สวดกลับมาแล้วสวดมนต์ไหว้พร ขอพรพระสวดมนต์ ขอให้ลูกข้าพเจ้าแข็งแรงปกติเฉลียวฉลาดครบ32สวดซุมื้อสวดอยู่คอนโดน้อยๆบ่ไปพบปะสมาคมกับไผ สวดมนต์ขอพรอย่างเดียวให้ลูกอย่างเดียว ก็สวดบัดพอฟังผล1 เดือนกลับไปนัดฟังผล1 เดือนผ่านเด็กปกติบอกเพศได้พร้อม บอกพ่อใหญ่ว่าเพศนี้เด้อแล้วก็เลยถามว่าเราว่า เราเป็นซื่อๆเด้เราบ่ตื่นเต้น วันนี้อัน ก็เลยว่าพ่อใหญ่เจ้าอยากได้ลูกผู้ชายผู้หญิง อะไรก็ได้ลูกของผมผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ว่าซั่น ผมไม่เลือกว่าซั่นว่าเขาว่าเป็นผู้หญิงในสมโคมมันหมออ่านให้ฟังแล้ว บัดนี้ก็รอคลอด มือคลอดเนาะตัดตด <laughs> ตัดต่อเอาโลด <laughs> บัดนี้มือคลอดเด้อพี่น้องเจ็บท้องเจ็บท้องอยู่ผู้เดียวอยู่คอนโด นอนอยู่คอนโดผู้เดียวผัวไปเฮ็ดงาน เจ็บท้องแต่4 โมงก็อดเอากัดแข้วกัดฟันมาเทื่อละบาด บ่คือตอนสาวๆเดะคลอดลูกกับสามีคนไทยเดะบ่คือกัน คลอดมาเจ็บมาเทื่อละบาด3 นาทียุบลง5 นาทียุบลงก็อดเอา พอบ่ายพอเที่ยงบ่ายโมงก็เลยโทรหาลูกชาย ว่างบ่ลูกพาแม่ไปหาหมอหน่อยแม่เจ็บท้องแรงว่าซั่นเอาคือบ่โทรไปหาพ่อใหญ่พะนะลูกชายว่าพ่อใหญ่เลาเฮ็ดงานเลาบ่เคยรับโทรศัพท์บ่อยากไปยุ่งกับเลา ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเคลียร์งานแล้วก่อนสิพาไปก็นอนท่าลูกเด้บาดเอานมมากินกินหยังบ่ได้เอานมมากินประทังไว้บรรเทาไว้ บัดนี้ก็ ลูกชายมา4 โมงก็เลยพาขึ้นแท็กซี่ไป อัน รถแท็กซี่เนาะค่ะช้าช้าบ่อนใดหลุมใดร่องเป็นท่อน้ำ เลาพาเลี้ยวลงเลาอยากให้คลอดใส่รถเลา บ่คลอดดอกไปฮอดโรงบาล โรงบาลราชวิถีเขาก็เข้าห้องอันนั้นอันนี้ไปเข้า เอาตัวเข้าไปรับหมอ บัดนี้ลูกชายก็กลับไปแล้วไปบอกพ่อใหญ่เด้อว่าซั่น บัดนี้กลับไปแล้ว ก็นอนบ่คลอดจักเที่ยช่องคลอดบ่เปิด หมอก็ว่ารอจนกว่าจะช่องคลอดเปิดเราก็นอนดิ้น ถีบเตียงอยู่หั้นล่ะ คนเฒ่าคลอดลูกพี่น้องเอ้ยมันเหนียวมันบ่คลอดมันบ่ฉีกอันช่องคลอดบ่เปิดบ่ปาอ้า ก็ ประมาณ3 ทุ่ม ก็เลยว่าหนูคุณหมอขอผ่าได้ไหมผ่าไม่ได้หรอกก็ลงทะเบียนจองไว้เป็นคลอดธรรมชาติไม่มีหมอว่างเตียงไม่ว่างห้องไม่ว่างจะมาเปลี่ยนตอนนี้ได้ยังไงวะนะโอ้ยบ้านก็เจ็บท้องว่าก็โทรบอกลูกชายบอกลูกไผว่า พาพ่อใหญ่มาแหน่แม่บ่ไหวแล้วแม่อยากผ่าว่าซั่นบาดนี้ ลูกไผ่ก็เลยไปหาไสก็บ่พ้อพ่อใหญ่นั่นเฮ็ดงานบ่ทันเลิก2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่ม ลูกไผ่เลยขี่มอเตอร์ไซค์วินไปเลยบ่อนเฮ็ดงานเลา มืดๆตึ๊บตื้อเขากลับบ้านเบิด ก็เลยให้รปภ.ว่ามาหามิสเตอร์คนนี้คนนี้พาไปแหน่เมียเลาสิออกลูกพะนะลูกไผ่เลาว่า รปภ.ก็ส่องไฟฉายเป็นรูอุดรุดอุดรุดปังจ้องป้องป้องไปพ้อนั่งอยู่ผู้เดียวพะนะลูกไผ่ว่า ยังเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียวตาลิต้นลิโตนว่าซั่นว่าแม่จะคลอดว่าซั่นเลาก็เลยพากันนั่งแท็กซี่มา บาดนี้หมู่เลยว่า หมู่อยู่แถวไกลๆว่า สิไปเป็นหมู่ พอมาฮอดอันลงมาข้างล่างล่ะจะไปไสเมียผมสิคลอดอุ๊ยดีใจเด้อเขากับพวกนี้เขา sensitive มากเด้ว่าลูกสิคลอดพวกนี้เขา sensitive มากโอ้ยดีใจด้วยเราไปด้วยเราไปด้วยไปกันสามไปกันสองคน ไปฮอดแล้วก็เลยว่าจะเซ็นสั่นจะเซ็นผ่าไม่ไหวแล้วว่าซั่นไม่ให้ผ่ามั้ง ไม่ให้ผ่า ห้องไม่ว่างห้องผ่าตัดไม่ว่างไม่ได้จองไว้ว่าซั่นไม่ว่างว่านะโอ้ยสิตายแล้วค่ะน้ำแตกออกเปลี่ยนผ้าถุง3เที่ยหมอก็บ่ให้ผ่า บาดนี้ พ่อใหญ่มากเลยว่า ถ้าพวกคุณไม่ผ่าให้ภรรยาผมผมจะเปลี่ยนโรงพยาบาลผมจะเรียกรถมาเปลี่ยนตอนนี้ว่าซั่นเขาก็เห็นประชุมกันเอิ้นประชุมกันหมอหน่อยหมอใหญ่ไปประชุมกันสักประมาณ10 นาที ห้องว่างห้องผ่าว่าง ห้องผ่าว่างยายก็เตรียมตัวรอกับมีเว้ามาเว้านำเฮาดีๆได้บาดนี้ คุณพี่รอสัก20 นาทีได้ไหมคะกำลังเคลียร์ห้องผ่าห้องผ่าเพิ่งว่างเพิ่งลุกเพิ่งจะเสร็จว่าซั่นว่าค่ะได้ ก็ได้ไปผ่าเข้าไปก็ เข้าไปตอน4 ทุ่ม ผ่าแล้ว เพิ่นก็เอาเข้าไปเนาะเพิ่นชวนกับหมอเพิ่นก็ชวนเว้าหมอจริงๆหมอแย่เว้าม่วนม่วนเว้าดีคุณพี่เพิ่นก็ชวนเว้าคุณพี่มีลูกกี่คน คุณพี่มีผู้ชายผู้หญิงคุณพี่แต่งงานเว้าให้เฮาเพลินไปเพิ่นก็อบยาเฮาก็สลบไปล่ะ สลบไปล่ะมาฟื้นอีกเทื่อนึง ตอนตี 1มาโตมาแต่อยู่ห้องว่างบ่มีคนเหลียวเบิ่งเพดานบ่มีไผบ่มีไผหันเบิ่งข้างขวาก็บ่มีไผ หาลูกหันเบิ่งข้างซ้ายอ้าวผัวนั่งโตดโปดอยู่บัดนี้ ก็เลยถาม ที่รัก ลูกเราอยู่ไหนว่าซั่น ลูกเราอยู่ไหนว่าซั่นหาลูกบ่พ้อ อันอินละครหลังข่าวเนาะสาวโรงงาน ลูกเราอยู่ไหนย่านเขาสลับลูกแหมลูกครึ่งลูกฝรั่งเนาะ ย่านเขาสลับลูกเลยหันมา ลูกเราอยู่ไหนว่าซั่นว่าพวกเลยว่าลูกอยู่ลูกปลอดภัยลูกปกติลูกแข็งแรงตอนนี้อยู่กับหมอหมอไปเลี้ยงไม่เอาจะเอาลูกจะเอาลูกว่าซั่นบ้านนี้ ก็เลยบอกเราก็เลยไปบอกว่าจะเอาลูกเขาก็เลยเข็นมาให้ ก็เห็นหน้าลูก เห็นหน้าลูกกับพ่อหน้าคือปู่ เป็นคือผู้ชายผู้หญิงบ่คือเลยก็เลยถามพ่อใหญ่ว่าที่รักคุณเห็นหน้าลูกหรือยัง ไม่ผมก็เห็นหน้าลูกพร้อมกันกับคุณ ผมลุ้นคุณมากว่าคุณจะฟื้นหรือเปล่าผมกลัวคุณตายผมจะไม่ยอมเอาเปรียบเห็นหน้าลูกก่อนคุณเราจะดูลูกพร้อมกันพะนะพี่น้อง บาดนี้ เฮาก็เลยยบลง ก็ยังเศร้าบ่เท่าใจหายได้ว่าเป็นหยังย่านมาซองเบิ่งแกะน้ำปากน้ำหูมันว่าลูกเจ้าของบ่หมอพยาบาลก็เลยว่าเด่นกว่าใครเลยค่ะคุณพี่จมูกมาเด่นมากเลยแล้วผมก็หยิกเขาว่า ผมเราเป็นหยิก ผมหยิกคือพวกขอดอยู่ในเป็นก้นหอยคือนิโกนี่แหละค่ะ ก็เลยว่าเออลูกเจ้าของละมั่งลักษณะนี้พ่อเราก็หัวหยิกหัวฟูอยู่แล้วก็มาก็เชื่อ 100% เออลูกเจ้าของก็เลยเอาดูดกระตุ้นกินนม กระตุ้นน้ำนมนั่นล่ะ แล้วก็อยู่นอนอยู่หั่นก็ทั้งหมดทั้งปวงน่ะ ทั้งรวมค่าผ่านั่น 27,000 สบายมาก เมียฝรั่งบ่ต้องไปจ่ายอะไรผ่าคลอด 102,000 ว่าซั่นว่าผ่าคลอดอยู่โรงพยาบาลนั่นเอกชน เอกชนเนาะ เขาเจ้าสมัยก่อนยายก็บ่ค่อยมีความทำความรู้จักกับเมียฝรั่งที่เป็นเพิ่นรสนิยมสูงยายก็ถนัดมาแบบนี้ยายก็มาแบบนี้เพราะว่าคันเมียฝรั่งเขาเจ้ามีรสนิยมเขาเจ้าก็สิไปฝากของเอกชนเนาะก็สิหลักแสนพู้นเด้อค่ะทุกมื้อนี้แสนเกือบ 150,000 ฝากผ่าคลอดฝากทอดคลอดปกตินี่แสนแสนนิดๆคันผ่าคลอดนี่ 150,000 170,000คุมื้อนี้แต่ยายผ่าคลอดอยู่โรงพยาบาลราชวิถี 27,000 นอน 5 วัน พ่อขับรถวนไปหันฮอพ่อวันหันเลาก็สิแนะนำหมู่แนะนำผู้ใดก็สร้างว่าลูกสาวฉันเกิดอยู่นี่ล่ะ ลีน่าผ่านไปลูกสาวผ่านไปลูกสาวฉันก็เกิดอยู่นี่โรงพยาบาลราชวิถีเราประทับใจค่ะ เอาบาดนี้กะมาฮอดช่วงนี้ยายก็เว้าไหลเว้าลื่นอยู่เดะเพราะว่าเราบ่ต้องเขียนสคริปต์อิหยังเนาะมันเป็นความทรงจำของเราเองยายหนลงหนไปตอนที่เลาบอกว่าใช่ลูกผมหรือเปล่านั่นน่ะยายล้างแค้นเด้อคุมื้อนี้ล้างแค้นอย่างเดียวว่าล้างแค้นแบบใดกับพ่อใหญ่ที่เลาเว้าคำนั้นให้ยายเนาะสุดท้ายนี้ก็ยายก็สิฝาก EP ที่ 6เนาะเฮาสิมาเว้าว่าเลาเลี้ยงลูกจั่งใดรับเป็นลูกเจ้าของลักษณะแบบว่าจริงใจหรือบ่จริงใจหรือระหวาดระแวงว่าแม่นลูกเจ้าของบ่แล้วยายก็มาได้บีบคอถามบีบคอถามเลยตอนลูกได้2 ขวบเพราะว่าตอนนั้นหลงลูกรึจั่งใดหลงรึเกลียดลูกยายก็มีเรื่องเว้าเรื่องถามเลาเนาะมาเว้ากัน EP 7 EP 6ว่ายายบีบคอถามเลาว่าเป็นหยังจึงเว้าคำนั้นออกมาเพราะแก้แค้นได้แล้วซุมื้อนี้แก้แค้นตลอด โอเค เว้าไปหลายกะสิยาว สุดท้ายนี้เนาะ ขอบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีของครูบาอาจารย์ บารมีของคุณบิดามารดาเนาะ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเภทภัยอันตรายทั้งหลาย เดินทางไปแห่งหนใดขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้มีสุขภาพพลามัยแข็งแรง รอดพ้นจากโรคโควิดทุกสายพันธุ์ ขอให้มีเงินมีทอง ร่ำร่ำรวยรวย สวยสวย 2,000 ปี ซุมที่เป็นผู้บ่าว ก็ขอให้หล่อๆ มีผู้สาว มีเสน่ห์เนาะ ก็นั่นละ ก็ฝากทุกคนนะคะ EP 6 สวัสดีค่ะ